สบายดี เอฟ ซี มาพบกับสาวยูอีกครั้งเนาะ
ไม่ต้องนะคะ
วันนี้สาวยูกะ
มีสองอัน
พาทีมงานมาเลาะตลาดนัด ครั้งแรก ลืมขา ลืมขาตั้งกล้อง <laughs> อยู่เบาะรถ
อยู่อยู่รถเอาไหม อยู่รถอ่ะ
มีบ่ ขา
ขาตั้งกล้องมีอยู่
ค่อยลืมขาตั้งกล้องอยู่เบาะรถค่อย
ของเจ้าก็มีฮะ
แฮ่
อยู่อยู่ในกระเป๋าดำน่ะนะเอาไปรถปีนี้นะเปิด ดำเปิดกระเป๋าดำนี่ก็มีเลยนะ
จกเบิ่งแล้วผัดบ่มี อยู่ในเบาะรถ อ่าขามาคบกันคบกัน
โอ้ฝึกหลายใส่มาเป็นปีเลย ตลาดนัด
ข้าวก้าวเข้าไปแล้วตอนนี้ แปะ
ตลาดนัดชื่อยังไง
ตอนนี้จักโมงตอนนี้
เทพอะไรนะ เทพรักษ์บ่
สิบหกบ่
ใช่ไหม
สี่โมง สี่โมงยังบ่มีคนมา
ตลาดอะไรนะพี่ตลาดชื่ออะไรนะ
เทพอ่า เทพอ่าสมบัติ
เทพสมบัติ
ของขายมากมาย
เป็นที่บ้านเฮาน่ะล่ะนี่ อืม พักอย่างแม่เลยข้ามบาทมาโชว์ค่ะ
ปลาก็มีหอยก็มีได้ปะเนี่ย
ผสมกัน ได้จะเข้ามาเอาเขาสบายก็สมัครเลย อันนี้คล้ายๆแบบ
มีหอยมี
บ้านเฮา
มีปลา
มันต้น ผมใบมันต้น
ใบมันต้น
อืมผสมกัน อายเขาได้มาบ่ถึง มันจะไปลังเห็นบ่เออมันโลอยู่เดี๋ยว เอาบ้านเฮาแก่เอาแล้ว
เธอหน้าปีหน้าเอามาแจกเด้อปีหน้าเด้อ
เออปีหน้าบ่ลืมค่ะจะมาแจกเต็มที่เลย
ฟ้าเห็ด
ซื้อเฮ็ดเด้อ
เห็ดนางฟ้า
ซื้อเฮ็ดเด้อเฮ็ดเหี่ยว
ผักอันนี้ ผักหวานได้ที่ไหน
อันนี้ยังเนาะนี่
ผักหวาน
ผักหวานบ่
ผักอืมผักหวานผักหวานผา
อืมผักหวานลาว
ผักหวานนะธรรมชาติผักหวานผา
ฮะ ผักหวานธรรมชาติ
แม่นแล้ว
แต่มาจากทางภูเนาะ
แม่นเอาอยู่ภูเขา
อืมภูเขาหมดแล้ว
โอ้ปลาแดก
ไปคุณคุณจะขายเนาะ อันนี้
มื้อนี้บ่มีเสียงเพลงที่ว่าโอเค ผ่านมาอยากมีเสียงเพลง มีหมดเลยไม้ปอกไม้แปะ เขียดนะ เออข่า หน่อข่าเขาจะเอามาขาย อืมยอดข่าเนาะเบิ่งก่อน พอมางาม ปลาแดก มื้อนี้คนบ่หลายปานใด
ค่อยจะแข็งพร้อม
เครื่องก็มีเสื้อผ้า
เครื่องราคาถึกเครื่องเฮ็ดเวียกเด้อ
แม่ละนุ่งออกให้งานเนาะ เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ
เครื่องเฮ็ดเวียกเครื่องเฮ็ดเวียก
เออ นุ่งกันหนาวก็ยังได้บัดยามหนาว นุ่งได้เลยค่ะ เสื้อ
ค่าปูก็มีเด้อนอกค่าลูก
โอ้หมักสาลี เนาะค่าปูตัวนั้นเนาะ
ซื้อปลาแดกแซ่บเด้อปลาแดกแซ่บ โอ้บ่เข้า กันปลาแดกบ้านนอกบ้านนา สักใส่
หอมต้วงหลุด
ปลาแดกแกงหน่อไม้ เออนาลูกซื้อซอยแม่น่ะนะจะส่ง
เออ หิวไปยังเขาปุ๊บ
โอ้โหตบ
<laughs>
พี่
หิวขึ้นรถเขาจะเขาปุ๊บ ป้าได้ขายดีขนาดเลยหมดแล้วลาว ยัง ผักบง มีหมดเลย ตอนนี้ป่าใหญ่มาเบิ่งป่าใหญ่ เอฟ ซี ก็ก็ตุ๊บป่าบักใหญ่ ตั้งใหญ่อีหลี ครัวอยู่ทางนั้นกัน อันนี้ก็ผัก ปลาบู่ก็มีบัด โอ้ขอเบิ่งปลาหน่อยเด้ออันนี้บ่ปลาบู่ คือปลาข้อปลากังนี่เนาะ อย่าคือเลย รูปเจ้าบ่น่ะ ป้าคืองามแท้ อวยกองใช่ไหมบ่
ปลาใหญ่เนาะ
ใช่แล้วเขาพี่เอกมาใส่แล้ว
โอ้ยบัดมุ่งชาหันมันมีงาน
เขาเลาะไปทางนั้นลูกค่ะ เบิ่งเนาะไข่ไข่เป็ดได้นี่เลย หน่วยงามๆสาลี มันก็คืออ่าหมักพริก หมักเพชรนั่นแหละหมักพริก
มันละสิบพันเอาเลยสาว
เราเลาะเบิ่งก่อนแล้วเรายังกลับมาเลาะถ่ายก่อน นี่ผักเยอะแยะผัก อ๋อลูกผักน่ะตั้งงามพิลึกพิโล กล่องจูนพูนอยู่ผักหอมอ่ะ
กำนี่เด้อสามพันสามพัน คือบักโบกงาม
น้ำไม้ไหล
เออนะแม่นจะพากลับมาก่อน
เอ้ย พกเงินเป็นล้านเป็นได้กันเนี่ยค่ะ พกเงินเป็นล้านมันก็ชื่อเนี่ย
เออผักกะเพราด้วยอันนี้นี่น่าจะเป็นผักกะเพรา
จะสิหาโม่เลยว่ามันเงินเป็นล้าน
อันนี้ก็ขายขายเสื้อผ้า อยู่ใส่แล้วโพนะ
คือตอนน้องค่ะ
หอยหอยหอย
หอยคือเอิ้นหอยหยังก่อน
หอย หอยเวียดนะบ่
หอยเวียดบ่
เอาเอามาแต่ไทยได้
ฮะ
เออ
ว่ามาแต่ไทยว่าซั่น
หอยขนบ่หอย
ก็บ่ค่อยเห็นนะสีเหลืองส่วนมาก บ่ค่อยเห็น ทำมาแต่นครพนม
เออ
ฮะ คนละแบบกันซั่นน่ะ
บ่
นครพนม
อยู่พูดเออนั่นเด้เจ้าหับเออหรือเจ้าขายรุ่นเด้
ส่วนมากเขาสิมาแต่อัน
หกสิบ เออโลสี่สิบห้าเด้
บ่ค่อยเห็นลักษณะนี้ส่วนมาก
บ่
มันเป็นคนสีมันสีขาวกว่า
เนาะ ก็เห็นก็เห็นในอัน
นางทอง
คนบ่หลายปานใดมื้อนี้แปลกปกติจะย่างจนต่ำกัน
น้ำท้องนะฮะ
ขายปูขายปลามีหมดเลย นี่คือ ตลาด อ่านมาโอ้มีฮอดคำมัน เขาเจ้าขายคำก็มีเด้ ขายคำก็มี ปลาบู่ ปลาบู่ทอง ปลานิล เออ คนเริ่มทยอยมาแล้วหลังจากอ่า ตอนแรงมาเนาะสี่โมง สี่โมงห้าโมงแรง เขาเจ้าเลิกการเลิกเวียกเขาเจ้าก็จะมาจับจ่ายใช้สอย ปูปลาดุก โอ้ทุเรียนก็มีนะแนมเห็นไกลๆแล้วตอนนี้ ทุเรียนอย่างหมอนทองบ่ทุเรียนพื้นบ้าน มีหมดเลย เห็นบ่สอง
พอดีสาวพันเจ้า
อันนี้สามมาก
โอเค
ทุเรียนทุเรียนพันธุ์หยังอ่ะนะ หอมทองบ่
ซื้อไปขายมันหนักหมากน้อยโคตร
เป็นตะแพงแท้เฮ้ย
ฮัลโหลนั่นแหละนะ
เป็นตะแพงแท้
ฮัลโหลฮัลโหลจื้ออยู่บ่ลูกจื้อลายอยู่บ่ลูกฮัลโหล
มานำเนาะโอ้เอามาตากแดด <laughs>
นี่เงินทอนนี่เอาไปให้น้ำเดียวให้เดียวกันหมด
หลังจากนั้น ทางนี้ก็สูตรมากไหมก็มี อันนี้หมากเงาะ หมากเงาะหมากอ่า หมากอันนั้น หมาก หมากเกี้ยงภาษาเราแล้วหมากเกี้ยง
เงาหวานเกียงหวานเด้อดิ
เกี้ยงหวาน <laughs>
เงาเด้อเงาเด้อ
เงาะหวานเนาะ
เกียงหวานเด้อของแท้
เงาะหวานเกี้ยงหวาน
มากับมือนี่เงาเงา
โอ้อันนี้ก็เป็นประเภทน้ำหวาน อยากให้สัมภาษณ์อีก เออ ฮอตแล้วฮอตเพลงเสียงเพลงเข้าทุกที่แล้วจะได้อ่ะ โอ้ทุเรียนก็มีแล้วอยู่ลาวฮะ โอเคมาปิดคลิปอยู่นี่เลยนะครับ เอฟ ซี เอ้ยเพราะว่าถ้าไปทางหน้าเสียงเพลงเนาะ ขอมกขอบใจติดตามรับชมคอมเมนต์ดีๆเด้อพบกันใหม่คลิปต่อไป